จ๋อป่ะจะไปปล่อยปลาไหม เอาไหนเอานี่กล้วยกินกล้วย ยิ้มด้วย ยิ้มขอบคุณยิ้มขอบคุณ อ้วนเอ้ย ต้องยิ้มให้ก่อน ถ้าไม่ยิ้มให้ก็ไม่ใช่จ๋อเนาะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ ที่ธรรมชาติมาก ดูมันจะไปกัดไข่นะ จะไปกัดไข่ <laughs> โอ้ยแซ่บๆอ้วนเอ้ย นั่งไข่ พาดอยู่กับพื้นเลย ฮะอ้วน แซ่บๆ เอ้ย แซ่บแซ่บเอาอีกนิดนึง อีกนิดนึง โมทนาคุณโยมที่ส่ง นะผลไม้มาให้นะถึงแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวเป็นกล้วยเป็นลำไยนะ แล้วก็เป็นตัวหนอนเนาะ อ่ะ เห็นแล้ว โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> ไปใช่ป่ะ อร่อยไหม แซ่บๆ ไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้อ้วน อ้วนของเรา สงสัยคิดถึงแม่แม่อยู่ แม่แม่ไม่มาหาเว้ย เหงา อ้วนกู นั่งเงาเงาคุณโยม อ้วนครับ ฮะคิดถึงใครบ้าง มีใครมาเยี่ยมหาอ้วนหรือเปล่าวันนี้ นั่งกินแก้เขิน นั่งกิน องุ่นแก้เขิน ปอกเปลือกองุ่นด้วยนะ เฮ้ยอ้วนกู <laughs> นะแซ่บๆคุณโยม นะท่านประธานจ๋อของเรา สาธุแม่ๆแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่าน
โอ้เด็กมันต้องการคนเกาใช่ไหมคะ โอ้ยเด็กมันต้องการคนเกา โอ้ยคนเก่งของแม่ไม่มีใครอยู่กับหนูอ่ะ พี่ๆเขาไปเรียนหมดใช่ไหมครับ เดี๋ยวแม่เกาให้เนาะ หลับจริงนะเนี่ย หลับจริงหรือแกล้งโอ้มันแกล้งแม่นี่นา หลับจริงหรือแกล้งคะ น้องอ่ะชอบทำท่าแปลกๆ พยาวานอน ยังไงลูกมันง่วงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ฮะให้แม่ไปเกาให้น้องไหมล่ะเอาไหมคะ ฮะแม่จ๋าไปเกาให้น้องไหมคะโอ้เด็กมันง่วง ค่ะเดี๋ยวแม่ไปเกาให้ดีกว่าครับโอ้แม่เกาให้ อ่ะป่ะเดี๋ยวแม่ไปเกาให้นะครับ สงสารจัง มาแล้วไม่เข้าใช่ไหมคะ มาแล้วก็ไม่เข้ามาหาหนู รักหนูจังเลยโอเคโอเคเกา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 โอ้ ไม่เจอกันหลายวันใช่ไหมคะลูก เกลียดการละครอีกอ่ะ โอ้ ให้แม่จ๋าเกาให้ไหมคะ เกาไหม น่ารักจะตาย ยังไงลูก มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง โอ้ตายแล้ว
จะหลับ
บทจะอ้อน โอ้
อืม
<laughs> อาการมันเป็นยังไงลูกฮะ อาการมันเป็นยังไงคะ น่ารักจังเลยอะลูก
ตาเขาสวย
ใช่ตาเขาสวย
ก่อนค่ะ
การละครอีกแล้วลูก เนี่ยไม่ให้หลงได้ยังไง ใครจะว่าก็ช่าง ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ก็วันนี้เย็นก็มา ซื้อยาให้อาจารย์เอก
ยังไม่เห็นยายศรีเลยวันเนี้ย พ่อเอกเป็นไงบ้างอะลูก หนูลูกยังไงคะ
เขากินหนอนหมดแล้ว
อิ่มแน่ๆเลยกินดักแด้แล้วใช่ไหมคะ ให้แม่ไปเกาให้น้องไหมอ่ะ โอ้ยพี่โจดูสิ มีก้อนกลมๆ จ้าเอ๋ โอ้ อะไรลูกฮะทำไมหนูน่ารักอย่างเงี้ยคะ น้องน่ารักอีกแล้วอะทำยังไงอะ โอ้ ไม่มีใครมาหา อาการมันเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังดิ ภาพเนี้ยตอนนั้นพระอาจารย์ทำคลิปอะหลังหวยออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังหวยออกก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ <laughs> น่ารักจังเลยลูกฮะ เอกการละคร ลูกชายเจ้าอาวาสจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> น้องน่ารักที่สุดเลยลูกโอ้ยโอ้ย น่ากอด